เรื่องของไอ้ตัวประตูหลังบ้านนะครับตัวประตูหลังบ้านเนี่ย มักจะคุยกันเรื่องของประตูหลังบ้านต้องมีธรณีซึ่ง ไม่จำเป็นนะครับบ้านที่ ยุคใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ทำธรณีประตู เขาไม่ทำธรณีประตู พอประตูผลักออกไปหลังบ้านปั๊บเนี่ย เขาจะลดลดส่วน ส่วนสเต็ปข้างล่างลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้น้ำที่มันนองหรือไหลทิ้งเนี่ยไหลเข้าตัวบ้านไม่ทำธรณีประตูกั้นอันนี้ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดนะไม่ใช่เดินไปหลังบ้านแล้วกลางคืนสลึมสลือนึกว่าไม่มีธรณีเตะปุ๊บเล็บขบเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ แล้วเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยธรณีประตูหลังบ้านก็ ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับไม่ได้ช่วยอะไร ถ้าท่านไปในที่บางแห่งในที่บางแห่งที่ เขาวางฮวงจุ้ยเนี่ยท่านจะเห็นว่าการจัดหลังบ้านไม่มีทำธรณีประตู การทำธรณีประตูเนี่ย มันเป็นเรื่องของ ประตูรุ่นเก่า ประตูจีนรุ่นเก่าเนี่ยอย่างบ้านอากงผมเนี่ย วงกบเป็นหินแกะสลัก แล้วก็ คานของหลังคายังเป็นซุงอยู่เลยนะ ตัวบ้านก็เป็นซี่เตรียมกิ่งนะครับตอนนี้คงไม่อยู่แล้วล่ะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปเมืองจีนมา หลายปีแล้วนะครับตอนนี้คงไม่อยู่แล้วเขาคงรื้อหมดแล้วแต่ว่าบางเขตในแต้จิ๋วเนี่ยยังเป็นเขตอนุรักษ์บ้านซี่เตรียมกิมอยู่ใครเคยเห็นใน TikTok ที่เขาเผยแพร่กันที่ มองจากโดรนหรือ top view มองลงมาแล้วเป็น บ้านเหมือนตารางหมากฮอตเนี่ยอันนั้นแหละครับก็เรียกซี่เตรียมกิมนะครับ คือตัวนั้นเนี่ยประตูมันต้องผลักเข้า เนื่องจากว่าเขาใช้วงกบที่เป็นหิน หินสองเสานะครับแล้วเจาะรูที่คานข้างบนกับข้างล่างแล้วประตูใส่ไป พอประตูใส่ไปปั๊บเนี่ยมันต้องดันมาชน กับ ธรณีข้างหน้าแล้วก็คานข้างบนเพื่อเอาไม้คานล็อกอยู่ข้างใน เราจะนึกภาพออกไหมครับถ้าเกิดมีคานหินอยู่ข้างบนกับข้างล่างอยู่ภายนอก แล้วภายในบ้านก็มีประตูแล้วก็มี ไม้คานขนาดใหญ่ล็อกลงไปเหมือนศาลเจ้าอ่ะ ซึ่งตัวนี้ไอ้ธรณีด้านหน้าด้านหลังเนี่ยไม่ได้ส่งผลผมพูดหลายครั้งแล้วว่ากันพลังงานไหลออกได้ ก็กันพลังมงคลไหลเข้าได้ ทางที่ถูก ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง หลายท่านที่ ผมไปทำงานให้นะครับก็ ผมจะถามอยู่เสมอว่ากลัวไหมกลัวไหมว่าหันเท้าไปหน้าบ้าน กลัวไหมว่าหันศีรษะไปหน้าบ้าน เขาก็บอกว่าไม่กลัว ในเมื่อเรียกใช้งานแล้วต้องมั่นใจถ้าไม่มั่นใจอย่าเรียกแต่เขาพูดถูกนะซึ่งคำนี้เป็นสโลแกนผมเหมือนกัน มั่นใจถึงใช้ไม่มั่นใจอย่าเรียกใช้นะครับอันนี้เป็นคำพูดของซุนกวน ซุนกวนในสามก๊ก ที่ถามท่านเจ้าบ้านทุกครั้งเลยเพราะอะไรเพราะปัจจุบันนี้โซเชียลมีอยู่สองสาย สายหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นอาชีพขายอะไรอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์หรือไงเนี่ย ก็จะมาพูดว่า ห้ามเอาเท้าไปหน้าบ้านห้ามเอาหัวไปหน้าบ้าน นะครับจะหงุดหงิดบ้างละจะนอนไม่พอบ้างละ มันเป็นเรื่องของการมโนเรื่องชัยภูมิ อีกสายหนึ่งก็จะบอกว่า เอาผู้ชายเอาหัวนอนไปทางซ้ายของบ้านหันหน้าออก ถ้าผู้หญิงแต่งงานแล้วก็เอาหัวนอนตามสามี ถ้ายังไม่แต่งเอาหัวนอนไปทางขวาอันนี้ก็เป็นเรื่องของวิชาชัยภูมิอีก เอาฮวงจุ้ยจริงๆเนี่ยมันต้องอ่านดวง ทิศทางต้องส่งเสริมดวงชะตานะครับทิศทางต้องส่งเสริมดวงชะตา เมื่อส่งเสริมดวงชะตาแล้ว เช่นได้ตัวส่งเสริมทำอะไรก็ราบรื่นถ้าในดวงท่านมีลาภมากแต่ดิถีอ่อนกำลังต้องเสริม ดิถีท่านแข็งแกร่ง มีตัวส่งเสริมมากยิ่งมีตัวแย่งลาภหรือเก็บใช้ ท่านต้องถ่ายเทดวงชะตาอันนี้ต้องคำนวณจาก หนึ่งร้อยแปดสิบองศารอบตัวเรา มีนักกษัตริย์อะไรและมีธาตุอะไรด้วยนะ เพราะว่าซีซัวหมุนซีซัวหันบอกเฮ้ย ดวง ดวงไม้แข็งแกร่งต้องถ่ายเทออกเอาไปทิศใต้ลูกเดียวพอดีในดวงเจ้าบ้านดันมีชวด มีชวดอยู่ตำแหน่งการงานหรือตำแหน่งวันเกิดเป็นคู่ครองคนรักการงานก็คือเดือนเกิด เสือกหันให้ลูกค้าโป้งเดียวลูกค้าไม่เลิกกับเมียก็จริงกับหุ้นส่วนหรือไม่ก็การงานพัง นะครับ ตัวนี้เขาเรียกทิศทางส่งเสริมดวงชะตาดังนั้นซินแสที่วางฮวงจุ้ยให้ต้องอ่านให้ละเอียด เมื่อเราถามเจ้าบ้านทุกท่านถามลูกค้าทุกคนว่าท่านกลัวไหมเขาบอกไม่กลัว จัดไปตามหลักของวิชาของเราโอ้อย่างนี้ happy เพราะอะไรเพราะว่าการที่โซเชียลพูดในสิ่งผิดๆเยอะๆเนี่ย ทำให้ผมเนี่ยทำงานค่อนข้าง มีอุปสรรคในบางเคสนะครับซึ่ง ซึ่งอุปสรรคในบางเคสเนี่ยอาจจะเกิดจาก ความเชื่อของท้องถิ่น หรือความเชื่อที่ได้ยินบ่อยจากโซเชียล เช่น เอ่อหัวนอนต้องไปซ้ายลูกเดียว เช่นประตูชู้สาว เช่นทางลมพิฆาต นะครับเดี๋ยวจะพูดเรื่องทางลมพิฆาตเอาเรื่องหัวนอนก่อน หัวนอนเนี่ยพอเราถามปุ๊บเราต้องอ่านดวงคือจริงๆเราต้องตั้งดวงไปก่อนเข้าพบลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับ แล้วพอเราอ่านดวงปั๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าหันทิศนี้ได้ส่งเสริมหรือได้โชคลาภหรือเจียซิงแสชัยเจียซิงจีสัวจริงๆถ้าดวงใครแข็งแกร่ง นะครับแล้วมีตัวสัวหรือตัวพิฆาตในดวง หรือมีโชคลาภในดวงแค่เล็กน้อยเนี่ย ถ่ายเทเนี่ยเหมาะมากนะครับเจียซิงแสชัยด้วยเจียซิงจีสัวด้วยแต่หลักการทั้งหมดก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ห้ามชง ห้ามชงในระบบนักษัตริย์ นะครับ มีอยู่เคสหนึ่ง สี่ปีแล้วนะครับเคสนี้หัวเตียง คู่สามีภรรยาชงผมให้เอียงสิบสี่องศา นะครับเอียงจากผนังสิบสี่องศาก็คำนวณจากหล่อแกนะไม่ใช่ไม่ใช่ซีซัวให้เอียงนะครับ คำนวณจากหล่อแกว่าต้องเอียงกี่องศา ใช้ฤกษ์อะไรในการตั้งเตียง บิดแล้วเตียงที่เอียงเนี่ยอะไรแอร์ ตัวเคลื่อนไหวอะไรทั้งหมดตัวอิมเอียงทั้งหมดต้องอยู่ตรงไหน คำนวณลงหมดนะครับอันนี้เหตุการณ์เมื่อสี่ปีก่อน หลายๆเคสไม่เจอแต่บางเคสแต่ต้องเจอล่าสุดคือเมื่อสี่ปีก่อนก่อนหน้านั้นก็มีอีกหลายเคสนะครับ เรื่องของหัวเตียงดังนั้นคำตอบคือเอียงซ้ายอาหันซ้ายลูกเดียวไม่ได้ และหันศีรษะไปหน้าบ้านหลังบ้านไม่เป็นไรถ้าทิศทางส่งเสริมดวงชะตา จำไว้นะครับ เข้าใจด้วยเข้าใจตรงกันนะครับเพื่อนๆ ในวงการซินแสและ ผู้ที่สนใจฮวงจุ้ยทุกคนนะครับข้อนี้สำคัญเพราะถ้านอนปุ๊บถ้าดีถีท่านแข็งแล้วท่านไปนอนตัวเติมเข้ามา พอดีเผอิญซวยไปอยู่ฝั่งซ้ายของบ้านท่านพอดี ป่วยนะครับมีอยู่เคสหนึ่งผมสอนรุ่นน้องผมด้วยวิชาป้อยหยี่ซี่เถียว ทุกวัน เพราะเด็กคนนี้เนี่ย นิสัยดี และตำแหน่ง วันเกิดมีกุ้ยนัง ตำแหน่งเดือนเกิดก็กุ้ยนังนะครับดิถีเต็ง เต็งอิ่วเกิดในเดือนไห ดังนั้นผมเป็นรุ่นพี่ผมจึงเป็นกุ้ยนังเขาพอเห็นดวงปุ๊บเอ๊ะทำไมเราเมตตาเขาขอดูดวงอ๋อจึงสอนวิชาให้ สอนวิชาให้พอเขาเริ่มตั้งดวงเป็นอ่านดวงเป็นเขาจึงไปเอาดวงของ เอ่อ ญาติเป็นเป็นเป็นเขยกันเนี่ยเป็นเขยของเขาเนี่ยมาให้อ่านนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันต้องแก้นะเว้ย โดยการปรับไปทิศนี้ทิศนี้ ไม่งั้นไอ้นี่ป่วยเพราะตัวส้อยอุ่งวัยจรสิบปีของมันป่วย ขอโทษนะครับผมเป็นคนพูดไม่เพราะและน้ำเสียงก็แบบนี้ใครรับไม่ได้ไถทิ้งไปก่อน ผมก็บอกว่าเฮ้ยมึงต้องแก้นะเว้ยถ้าไม่แก้มันตอนนี้มันป่วย สิบปีไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นะครับพอดีพอดีว่า ผู้ที่เอาเอ่อผู้ที่เป็นเจ้าของดวงท่านนี้ที่รุ่นน้องคนนี้ เอาดวงตั้งมาให้ดูเนี่ย เขาทำเกี่ยวกับ การแพทย์ น่าจะเป็นหมอนะเพราะเขาทำเครื่องมือแพทย์ สรุปสุดท้ายเป็นมะเร็งตายนะครับเสียชีวิตไปแล้ว เสียชีวิตไปแล้วนะครับ